สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาเองค่ะ สวนลำไยเงินล้านนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาเก็บลำไยค่ะ ของเราครบกำหนดเข้าเก็บแล้วนะคะ ส่วนนี้ลาดวันที่ 18 มิถุนายนค่ะ ปี 2566 นะคะ แล้ววันที่เข้าเก็บคือวันที่ 10 มกราคม 2567 ค่ะ นี่ลำไยของตุ๊ก เป็นไงคะ อันนี้คืออยู่ในหน้ากองแล้วนะคะ ผิวสีผิวจากเปลือกอย่างนี้เลย แล้วก็เม็ดเนื้อก็อย่างนี้เลย เปลือกบางๆค่ะ กรีดนิดเดียวก็แตกออกมา นี่ไม่มีน้ำฉ่ำเลยนะคะ เนื้อหนาๆ แล้วก็เม็ดดำๆเล็กๆนิดเดียวเอง น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้คือกองที่แรงงานเข้าเก็บนะคะ นี่ขนาดเบอร์ ใหญ่กว่านิ้วโป้งทุกอีกทุกลูกเลย ลูกเสมอเสมอทั้งพวงเลยนะคะ นี่ ผิวก็สวยค่ะ แรงงานก็กำลังจะคัดไซส์คัดขนาดนะคะ เพื่อที่บรรจุกล่องของแต่ละขนาดนะคะ ซึ่งส่วนตุ๊กทำสัญญาซื้อขายกับโรงงานเขาไว้ค่ะ แล้วโรงงานก็จะจัดสรรแรงงานเข้ามาเข้าเก็บให้กับสวนนะคะ ซึ่งเกษตรกรหรือเจ้าของสวนก็มีหน้าที่เนี่ยค่ะ ก็คือนับจำนวนนะคะ นับจำนวนสินค้าผลผลิตของเรานะคะ เพื่อจะส่งโรงงาน ซึ่งตะกร้าเนี่ยค่ะ ตะกร้าสีขาวขนาดนี้นะคะ ก็จะมีน้ำหนักประมาณ 11.5 กิโลนะคะ เราก็จะนับไปแล้วก็เช็คจำนวนยอดกับโรงงานอีกทีว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือรถทอยลำไยนะคะ ส่วนตะกร้านี้นะคะ เป็นตะกร้าเป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องที่จะโรงงานจะนำส่งกับห้างสรรพสินค้าของจีนโดยตรงนะคะ แต่จะติดเป็นแบรนด์ไทยนะคะ นี่แพ็กเกจน่ารักมากเลยค่ะ ขนาดตะกี้ประมาณ 3 กิโล 5 นะคะ อันนี้ 11.5 กิโลค่ะ แรงงานแข็งแรงมาก ตะกร้าข้างหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะ โอ้ 4 ตะกร้าเนาะ 40-50 กิโล นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเดินดูนะคะ ว่าแรงงานเขาเก็บยังไง ตอนที่จะกำหนดวันเขาเก็บอะ ตุ๊กก็จะให้แรงงานของตุ๊กเองนะคะ ไปตัดหญ้าบริเวณสวนให้โล่งเตียนนะคะ เพื่อที่จะแบบแรงงานที่เข้าเก็บอะ เขาจะได้เดินสะดวกเดินง่าย แล้วก็เราก็จะได้ตรวจสอบผลผลิตได้ง่ายด้วย เพราะว่าการจัดเก็บแต่ละทีอาจจะมีลูกลำไยของเราอะร่วงหล่นจากช่อเนี่ยค่ะ เพราะมันก็นี่เป็นไงคะกระปุกกระปุกนี่ใหญ่กว่านิ้วดูอีก เป้งๆเลย ช่อๆนึงก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ 20 ลูกขึ้นไปนะคะ แต่จะแบบไม่ให้หนามาก แล้วก็ให้ลูกไม่ให้ลูกชน นี่ก็จะเดินดูบ้างนะคะ เดินดูว่า แรงงานเก็บยังไงบ้าง เก็บหมดทั้งต้นหรือเปล่า เก็บสะอาดไหม เก็บสะอาดหมายถึงว่าเราอ่ะ จะให้คนงานอ่ะเก็บทุกช่อทุกลูกทั้งต้นเลย โรงงานเขาก็รับผิดชอบนะคะ ที่จะเก็บให้เราอ่ะ แบบ เกลี้ยงต้นเลย ไม่ให้เหลือสักช่อเนี่ย เราก็จะได้น้ำหนักที่คุ้มทุนกว่า นี่ก็จะอยู่ที่หน้ากอง แล้วก็เดินดูบ้างให้เขาแบบ ว่ามีเจ้าของสวนอยู่นะ อย่าอุบอิบลูกลำไยแล้วนะ หรือแบบว่า อันไหนที่แบบลงตะกร้าได้ อย่าทิ้งอย่าขว้างนะคะ เพราะว่าลูกร่วงเนี่ย ลำไยที่แบบ ไม่ได้ขนาดที่โรงงานจะรับซื้อก็อยู่ที่ขนาดเบอร์0ก็คือเบอร์ใหญ่นะคะ ไล่ลำดับมาเบอร์1ก็รองลงมา เบอร์เล็กสุดที่โรงงานรับซื้อก็คือเบอร์4นั่นเองนะคะ ส่วนเบอร์5เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนิ้วชี้ของตุ๊กอะค่ะ นิ้วชี้ของตุ๊กเนี่ยก็คือว่าไม่สามารถ โรงงานไม่ได้รับซื้อ มันก็จะอยู่ที่ อันนี้จะอยู่ที่เบอร์4นะคะ เนี่ย อันนี้ตุ๊กให้ดูนี่คือเบอร์4นะคะ เบอร์4นี่ก็โตมากๆนะคะ แต่ก็แบบ เบอร์5ก็จะเล็กกว่านี้หน่อยเนาะ เราก็จะไปขายลูกร่วง นะคะ ลูกร่วงราคาปีนี้ปี67นะคะ วันที่ตุ๊กเข้าเก็บอ่ะ ก็จะอยู่ที่กิโลละ17บาทนะคะ สำหรับลูกร่วง แล้วก็ราคาลำไยลูกเบอร์0ถึงเบอร์4ที่ตุ๊กส่งโรงงานนะคะ อยู่ที่ราคา34บาทค่ะ นี่น่าจะอยู่ที่เบอร์3ค่ะ ก็คือที่จริงก็คือทำไมเราไม่ทำเบอร์ให้ใหญ่ๆไปทั้งสวนอะไรเงี้ย คือลำไยอ่ะ เราแบบ ไม่ได้ 100% ทุกอย่างเนาะ การทำผลผลิตอะค่ะ ก็คือว่าถ้าเราราดในวันเดียวกัน คุณสมบัติของแต่ละต้น หรือแต่ละดิน พื้นที่เงี้ย มันก็จะแตกต่างกัน ต้นนี้โตเร็ว ต้นนี้โตช้า แต่เปอร์เซ็นต์โดยรวมคือ 70-80% ลูกขนาดใกล้เคียง เบอร์0ถึงเบอร์4 อ่ะ เราก็ให้โรงงานเข้าเก็บได้เลยทั้งแปลงเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราเลือกเก็บ อันเนี้ยเบอร์ใส่ตะกร้าได้นะ เบอร์5รอโตก่อนแล้วค่อยมาเข้าเก็บ อย่างนั้นมันไม่ได้ช่วยให้ ผลผลิตดีขึ้นนะคะ หมายถึงว่ามันจะเป็นภาระกับชาวสวนมากกว่า เพราะว่าเบอร์5มันอาจ ถ้าเรามีลำไยเบอร์0ถึงเบอร์4แล้ว แต่ต้องมารอเบอร์5เนี่ย ถ้าเบอร์5มันอยู่แค่ 20% หรือ 10% เนี่ย มันจะทำให้ผลผลิตอื่นเสียหาย เพราะว่าลำไยอายุถ้ามันถึงเกณฑ์ 6 เดือน 6 เดือน 6 เดือน 20 วัน หรือ 7 เดือนแล้วเราสมควรที่จะเก็บได้เลยนะคะ ไม่สมควรรอ เพราะว่าถ้าลำไยแก่กว่านั้นผิวจะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ มันก็ไม่สามารถนำส่งโรงงานได้ หรือลูกขนาดอาจจะแก่เกินไป อันนี้ก็ไม่สามารถนำส่งโรงงานได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าผลผลิตที่ช่วงอายุมันได้แล้ว 6 เดือน 20 วัน หรือว่า 7 เดือนแล้ว ก็ให้เข้าเก็บได้เลยนะคะ ส่วนผลผลิตที่ส่วนต่างอย่างเบอร์ 5 เนี่ย เราก็ ต้องยอมรับผลนะคะ ซึ่งในส่วนต่างตรงนั้นเราก็ไปขายลูกร่วงในราคาที่ต่ำลงมาหน่อย แต่ว่ารักษาผลประโยชน์ที่มากขึ้น นี่ ก็ตรวจดูเรื่อยๆนะคะ ก็แต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นครอบครัวนะคะ คู่สามีภรรยานะคะ ภรรยาก็จะทำตะกร้าหน้างานหน้ากองตรงเนี้ย แล้วก็สามีก็จะไปขึ้นต้นลำไยเก็บมาให้ที่หน้ากอง แล้วก็คัดตะกร้า ทำไปวันวันหนึ่งก็ ราคาตะกร้าที่แรงงานได้นะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีอยู่ที่ตะกร้าละ 45 บาทนะคะ ต่อ 1 ตะกร้า ซึ่งถ้าวันไหนเขาทำแบบเป็น100ตะกร้า ก็มีจริงๆนะคะ เป็น100ตะกร้าเนาะ ก็คูณไปเนาะ 4,500 นี่ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ช่วงหนึ่งเลย ในการช่วงฤดูเก็บลำไย ซึ่งฤดูเก็บลำไยของที่จันทร์ก็จะอยู่ช่วงประมาณ 4-5 เดือนด้วยกันนะคะ นี่ ที่ลำไยสวยๆ ไม่มีตาหิน ไม่มีลูกหินเลยค่ะ นี่สะอาดเกลี้ยงๆเลย สวยจังเลยผิว ก็จะมีการฉีดพ่นหมายถึง ล้างผิวนิดนึงก่อนที่จะเข้าเก็บนะ ต้อง 20-30 วันนะคะ ก็คือฉีดครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเก็บต้องมีระยะหนึ่ง ระยะพอสมควรเลย ไม่ใช่ว่า 2-3 วันฉีดแล้วก็แบบให้เขาเข้าเก็บเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ โรงงานก็ไม่สามารถเข้าเก็บได้ ก็บางวันก็อย่างเงี้ยค่ะ เก็บถึงมืดเลย <laughs> เก็บถึงมืดเลยจริงๆ เพราะว่า บางทีในเมื่อลำไยในพื้นที่เนี่ยมีปริมาณมาก แต่แรงงานไม่เพียงพอ เขาก็จะมีการเร่งให้แรงงานเนี่ยเก็บให้เสร็จภายใน1วัน 2 วันหรือ 3 วันเนี่ย อย่างสวนตุ๊ก30-40 ตันก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันเนี่ยค่ะ ก็จะเก็บให้เสร็จ แต่ก็คืออยู่กับว่าแรงงานจะเข้ามากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าบางทีก็เข้าแบบ40 คนหรือแบบ100 คนก็มีอะค่ะ นี่ ก็มืดมา2 คืนแล้วค่ะ ก็สูงสุดก็ประมาณตีหนึ่งค่ะ นี่ เราก็อยู่กันไปค่ะ อยู่กันเป็นเพื่อนกัน ตุ๊กก็ไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากเดินดูคุยเป็นกำลังใจให้กับแรงงานที่เขาเก็บนะคะแล้วก็ เช็คหน้าตะกร้าสำหรับวันที่เขาเก็บ ชาวสวนก็จะประมาณนี้ ส่วนลูกร่วงใต้ลูกร่วงจากพวงเนี่ยหรือเบอร์ ลำไยที่ไม่ได้ขนาดเนี่ยตุ๊กก็เอาไปขายเอง อันนี้ก็จะเป็นวันที่ฝนตกอีก1วัน นะคะ อย่างว่าสวน พื้นที่ในสวนมันก็จะเป็นแบบ พื้นที่ดินเนาะ พื้นที่ดินมันก็จะเละเทะนิดนึงถ้าเวลาฝนตก นะคะตามสภาพเลยเป็นทุ่งนาไปเลย ส่วนตะกร้านี้ไม่ใช่ตะกร้าลูกร่วงนะคะ แต่เป็นการคัดไซส์อีกแบบนึงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีขนาดเป็นแบบเบอร์รวมนะคะ ก็คือเบอร์ 0ถึงเบอร์ 3นะคะ นี่ก็จะขนาดจัมโบ้เลย เดี๋ยวดูนะคะว่าจัมโบ้ขนาดไหน เนี่ยค่ะ ก็คือใหญ่กว่านาฬิกาตุ๊ก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจจะไม่ถนัดนิดนึง
นะคะ นี่ อันนี้ก็จะอยู่ที่ 20 กิโลนะคะ ราคาก็เท่ากันเลยคือ 34 บาทต่อกิโลนะคะ อันนี้ก็สภาพค่ะ ทุ่งนา <laughs> มีการเข็นนิดนึง เพราะว่า รถมันรอฟรี เนี่ยค่ะ ชีวิตชาวสวนในวันเก็บเกี่ยวก็จะมีหลากหลาย ฝนตกบ้าง แดดออกบ้าง หรือว่าอยู่มืดบ้าง ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่ามันก็เก็บไม่กี่วันเนาะ เราทำมา 7 เดือน ลำไยมีไว้ 7 เดือนเนาะ แต่ว่าเราก็เก็บอยู่ 3-4 วัน ก็สู้ๆค่ะ และวันนี้ตุ๊กเตรียมเต็นท์มาเลย เพราะว่าน้ำค้างตอนคืนแรง ส่วนแรงงานจะเก็บก็เก็บไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีอะไรติชมหรือว่าสอบถามได้เลยนะคะ ในเพจลำไยเงินล้าน วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ